ตอนที่ 863 พวกเขาได้แต่ผงะไปพลางหันมองออกไปทางหลินเทียน ด้วยสีหน้าที่ตกตะลึงไปกับสรรพคุณของยาตัวนี้ ซึ่งหลินเทียนได้อธิบายเอาไว้ว่า มันไม่มีผลข้างเคียงใดๆ นี่มันเป็นอะไรที่สุดยอดมาก ตัดผ่านปรมาจารย์นักปรุงยาระดับที่ 7 แล้วก็กันยาตัวนี้มาให้กับลุงจระเข้สัก10 เมตร ดวงตาของจระเข้เบญจธาตุถึงกับเปล่งประกายออกมาโดยทันที เพราะมันสามารถใช้ไพ่ตานี้ในเวลาที่ฉุกเฉินได้ หลินเทียนได้หันมาออกไปพลางพูดว่า ไม่บอกว่าจะเอาสัก100 เม็ดไปเลยล่ะ เขาได้พูดต่อว่า อย่างมากยาเพียงต้นเดียวก็สามารถกันยาออกมาได้เพียงแค่3 เม็ดเท่านั้น แต่เจ้ากลับจะเอาถึง10 เม็ดเนี่ยนะ นี่มันได้น้อยขนาดนั้นเลยงั้นหรือ จระเข้เบญจธาตุได้ถามออกมา เจ้าคิดว่ามันเป็นอาหารปี้กูที่ช่วยเพิ่มระดับพลังได้หรือไงกัน หลินเทียนถึงกับหมดคำพูดไปในทันที จระเข้เบญจธาตุได้แต่อ้าปากค้างเอาไว้ ก่อนที่มันจะหัวเราะออกมาพลางคิดว่าการที่ยาชั้นเลิศแบบนี้สามารถกันออกมาได้ยาก มันก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้แปลกอะไร สายลมเย็นๆได้พัดผ่านออกไป พร้อมๆกับกองดินและกองทราย พวกเขาพากันเดินออกไปจากบ่อน้ำแห่งนี้ เพื่อจะมุ่งหน้าเข้าไปในพื้นที่ส่วนลึกอย่างระมัดระวัง ระหว่างนี้พวกเขาก็ได้พบกับกองซากศพอีกมากมาย ซึ่งแน่นอนว่าร่างเหล่านั้นล้วนแต่ถูกเสียบไว้กับพื้น แถมยังมีจำนวนมากมายหลายสิบคนที่ตกอยู่ในสภาพที่อนาถอย่างมาก การที่สามารถดึงสติกลับมาได้ แสดงว่าพวกเขาไม่ได้ธรรมดาเลยแม้แต่น้อย แต่น่าเสียดายที่ต้องมาตกตายลงที่แห่งนี้ทั้งหมด จระเข้เบญจธาตุได้แต่ถอนหายใจออกมา หลินเทียนและคนอื่นๆเอง ต่างก็รู้สึกในทิศทางเดียวกัน แต่ก็ไม่มีใครพูดอะไรออกมา และเดินต่อไป พื้นที่โดยรอบได้ถูกชโลมเอาไว้ด้วยเลือดมากมาย ขณะที่พวกเขายิ่งเดินเข้าไป ก็ยิ่งพบว่าบรรยากาศโดยรอบมันหม่นหมองยิ่งขึ้นกว่าเก่า แถมความเย็นเยือกก็ยังพัดพาเข้ามาตามสายลมทำให้ร่างกายของพวกเขารู้สึกหนาวสั่น เมื่อเดินออกไปได้อีกหลายสิบกิโลเมตร พวกเขาก็ได้พบกับหุบเขาขนาดใหญ่ที่ภายในไม่ได้ลึกอะไรมากนัก แต่กลับมีกลุ่มหมอกสีดำที่กระเพื่อมออกมาเป็นละลอกละลอก และเมื่อมองออกไปแล้วก็จะได้พบกับกองกำลังอัศวิน ยืนอยู่เป็นจำนวนที่น่าสะพรึงกลัว นี่มันทำให้สีหน้าของพวกเขาเปลี่ยนไปโดยทันที นี่มันมีมากขนาดนี้เลยงั้นหรือ พวกเขาได้แต่สั่นสะท้านไป เพราะว่าอย่างน้อยๆจำนวนคร่าวๆของพวกมัน เมื่อนับดูแล้วก็มีเป็นล้านๆตน จำนวนขนาดนี้แล้ว พวกมันเพียงพอจะสามารถครอบครองโลกนี้ได้เลยด้วยซ้ำ เพราะว่ามีหลายๆคนที่ส่งกลิ่นอายของเขตแดนปรินิพพานออกมา ในเวลาเดียวกันนี้เอง พวกเขาได้พบกับผู้เชี่ยวชาญมนุษย์ที่ถูกปกคลุมไปด้วยกลุ่มหมอกสีดำก่อนจะแปรเปลี่ยนกลายเป็นชุดเกราะที่ปกคลุมร่างของพวกเขาเอาไว้ และกลายเป็นกองกำลังอัศวินกลุ่มใหม่ แม่เจ้า นั่นมันเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ข้าเคยพบเห็นก่อนหน้านี้ แต่ตอนนี้กลับถูกชักนำมาที่นี่ แถมยังกลายเป็นอัศวินของพวกมันไปด้วย หรือว่าอัศวินพวกนี้จะเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงพวกนี้ ผู้คนทั้งหมดที่ถูกดึงดูดเข้ามาในที่แห่งนี้ กลายเป็นอัศวินพวกนี้ทั้งหมดงั้นหรือจระเข้เบญจธาตุได้แต่ผงะไป สีหน้าของหลินเทียนเองก็เปลี่ยนไปอย่างมาก เพราะดูเหมือนว่าการคาดการณ์ของจระเข้เบญจธาตุจะมีความเป็นไปได้ที่สูงมากๆ เพราะว่าผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายล้วนแต่ถูกแปรเปลี่ยนให้กลายเป็นอัศวินไปจนหมดแล้ว ไปเฉียวถึงกับกระตุกแขนเสื้อของเขา แล้วชี้ออกไปยังอีกฝั่งพลางพูดว่า นั่นน่ะ หลินเทียนได้หันมาออกไปตามนิ้วของนางด้วยร่างกายที่สั่นสะท้านอย่างรุนแรง เพราะเขาได้เห็นคำอักขระมากมาย พร้อมๆกับตำราหินที่ส่งกลิ่นอายที่เก่าแก่และลึกล้ำออกมา ซึ่งมีตัวอักษรสลักเอาไว้ว่า ชีวิตและความตาย หัวใจของเขาได้สั่นไหวไม่หยุดหย่อน เสมือนบางสิ่งได้กระแทกเข้าสู่ศีรษะของเขาทำให้เขาได้ส่งเสียงติดขัดออกมาว่านั่นน่ะ ชีวิตและความตาย มันเป็นตำราหินที่สลักคำว่าชีวิตและความตาย สิ่งนี้ไม่ได้เป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับผู้คน เพราะมันเป็นสิ่งที่เล่ากันมาว่า มีไว้เพื่อปกครองขุมนรกและความตายของทุกชีวิต ไปฉีฉี หยางฉีและจระเข้เบญจธาตุได้แต่ผงะไปด้วยร่างกายที่สั่นสะท้านอย่างไม่หยุดยั้ง นั่นจระเข้เบญจธาตุถึงกับนิ่งเงียบไปโดยทันที โดยที่มันไม่พูดอะไรออกมาเลยแม้แต่น้อย พวกเขาต่างรู้สึกเหมือนกับถูกสาดน้ำเย็น จนทำให้แข็งไปทั่วทั้งตัว เจ้าหนู แย่แล้วล่ะสิ ลุงจระเข้ว่าเราไม่ควรจะอยู่ที่นี่อีกต่อไป ต่อให้ไม่สามารถหนีออกไปจากที่นี่ได้ ก็ห้ามเข้าไปใกล้กับหุบเขานั้นเด็ดขาด จระเข้เบญจธาตุได้ส่งเสียงออกมา เอาจริงๆแล้ว ตัวของหลินเทียนเองก็อยู่ในสภาพที่ไม่ต่างกันมากนัก ก่อนหน้านี้จระเข้เบญจธาตุก็ได้พูดถึงเรื่องของแม่น้ำแห่งการลืมเลือน ซึ่งเขาเองก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนัก เพราะว่ามันก็แค่ฟังดูคล้ายๆกันเท่านั้น แต่ว่าตำราหินที่สลักคำว่าชีวิตและความตายเอาไว้นั้น มันทำให้เขารู้สึกสยองไปทั่วทั้งตัว หนีกันเร็ว เขาได้พูดออกมา พร้อมทั้งหันหลังและพุ่งออกไป จระเข้เบญจธาตุก็ตามหลังเข้ามาติดๆ พร้อมกับคนอื่นๆอย่างรวดเร็ว และก็ระมัดระวังเป็นอย่างมาก และมันเป็นตอนนี้เองที่กลิ่นอายแห่งความตายได้ระเบิดออกมาจากหุบเขา เสียงพุ่งผ่านอากาศถูกส่งออกมา ขณะที่เหล่าอัศวินทั้งหลายได้พากันโถมเข้าใส่ทางพวกเขา ด้วยร่างกายที่อัดแน่นไปด้วยกลิ่นอายแห่งความตาย แม่เจ้า จระเข้เบญจธาตุถึงกับส่งเสียงออกมา ด้วยร่างกายที่สั่นสะท้านไปไม่หยุดหย่อน เพราะว่ากองกำลังที่กำลังถาโถมเข้าใส่พวกเขา มีเป็นร้อยๆ ถึงขั้นให้ความรู้สึกถึงขั้นคลื่นพลังแห่งความตายที่พร้อมจะบดขยี้ทุกสรรพสิ่ง หลินเทียนได้เหวี่ยงหมัดประกายแสงสีทองของเขาออกไป เพื่อเปิดเส้นทางของพวกเขา เรากลับไปบนเส้นทางก่อนหน้านี้ แล้วหาที่ซ่อนตัวเพื่อปกปิดกลิ่นอายก่อนก็แล้วกัน เขาได้พูดออกมา และมันเป็นตอนนี้เองที่มีเสียงดังสนั่นหวั่นไหวถูกส่งออกมาอีกครั้ง ขณะที่ปรากฏร่างอัศวินไร้หัวเก้าตน ได้เหวี่ยงง้าวตัดผ่านม่านฟ้าเข้าใส่ทางพวกเขา ให้ตายเถอะ นี่ทำไมไอ้พวกนี้ถึงได้ออกมาขวางทางพวกเราอยู่เรื่อยเลยนะ ก่อนหน้านี้ยังไม่พอ ตอนนี้ยังมาขวางทางพวกเราอีก จระเข้เบญจธาตุได้ส่งเสียงคำรามออกมา เสียงดังสนั่นหวั่นไหวได้ถูกส่งออกมาอย่างต่อเนื่อง ขณะที่ฝูงอัศวินได้เข้ารายล้อมร่างกายของพวกเขาเอาไว้ โดยคลื่นพลังที่แทบจะซัดพวกเขาจนปลิวออกไปไกล หลังจากนั้นพวกเขาแต่ละคนต่างก็แทงหอกเข้าใส่อย่างไม่ปราณี หลินเทียนได้กัดฟันของเขาเอาไว้แน่น พร้อมทั้งเหวี่ยงหมัดกระแทกออกไป บุ้ม เสียงดังสนั่นหวั่นไหวถูกส่งออกมา ขณะที่ร่างของอัศวินทั้งหลายได้ถูกกระแทกปลิวออกไปไกล ไปเฉียวได้สังเวยเอาเขตแดนประกายแสงจันทร์ของนางออกมา พร้อมๆกับพลังแห่งสัจธรรม อัดเข้าใส่ฝูงอัศวินนับสิบตัว จนกระเด็นออกไปเช่นเดียวกัน ทางด้านของไปจีฉีและหยางฉี ต่างก็ไม่อยู่เฉย พวกเขาได้สำแดงทักษะเทวะต่างๆนานาออกมา เพื่อตั้งรับการโจมตีของอัศวินที่ถาโถมเข้ามาจากทุกทิศทาง สัจธรรมเบญจธาตุจระเข้เบญจธาตุได้ส่งเสียงกลด่าออกมา พร้อมกับกระแทกร่างของอัศวินทั้ง10จนปลิวออกไปไกล พวกเขาต่างก็เรียกเอาอาวุธเทวะของตนออกมา และส่งพลังทำลายล้างอันน่าสะพรึงระเบิดออกไปรอบทิศทาง และมันเป็นเพราะว่ากองกำลังอัศวินที่ถาโถมเข้ามา มีมากเกินไป แล้วจะให้พวกเขายั้งมือเอาไว้ได้อีกกันหรือ เสียงเหงาคำรามอย่างดังได้ถูกส่งออกมา ขณะที่อัศวินไร้หัวทั้งเก้าร่าง ได้กระโจนเข้าใส่ทางพวกเขา พร้อมๆกับเงาที่อยู่ในมือ ที่ให้ความรู้สึกไม่ต่างจากอาวุธเทวะ ถึงแม้มันจะดูผุพัง และเต็มไปด้วยสนิมก็ตาม สีหน้าของพวกเขาพากันเปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง และไม่กล้าพอที่จะรับมือตรงๆกับพวกมัน ดังนั้นจึงได้อาศัยความเร็วเพื่อเบี่ยงหลบออกไป ร่างอัศวินไร้หัวทั้งเก้าตนได้หยุดชะงักไป ก่อนจะเริ่มส่งการโจมตีของพวกมันออกไปอีกครั้ง นี่จึงทำให้พวกเขาต่างพากันเบี่ยงหลบออกไปอย่างต่อเนื่อง พวกมันกำลังพยายามถ่วงเวลาของพวกเรา ไม่งั้นแล้วด้วยระดับพลังของพวกมันคงสามารถสังหารพวกเราได้อย่างง่ายๆในพริบตา จระเข้เบญจธาตุได้ส่งเสียงออกมา มันเป็นความจริง เพราะว่าร่างอัศวินไร้หัวทั้งเก้าตนนั้น แข็งแกร่งเป็นอย่างมาก และต่อให้เป็นผู้เชี่ยวชาญเขตแดนปรินิพพาน ก็ยังไม่สามารถต่อกรกับพวกมันได้นานนัก หลินเทียนเองก็พลันตระหนักได้ถึงจุดนี้ และเรียกเอาวงเวทสังสารวัฏออกมา แล้วเหวี่ยงอัดเข้าใส่ร่างอัศวินทั้งหลาย พลางเหวี่ยงตัวหลบออกไปจากการโจมตีของอัศวินไร้หัว ด้วยร่างกายที่สั่นสะท้าน เพราะหากว่าโดนง้าวของพวกมันเข้า มีหวังคงจะเก็บเกี่ยวชีวิตกว่าครึ่งหนึ่งของเขาไปแล้ว และมันเป็นตอนนี้เองที่มีเสียงคำรามดังสนั่นหวั่นไหวถูกส่งออกมา ขณะที่มีร่างร่างหนึ่งปรากฏขึ้น มันเป็นร่างที่ไม่ได้สวมชุดเกราะหรืออะไรทั้งนั้น มันมีผมสีเทา ดวงตาหล่นลึก เสมือนกับดังวิญญาณร้าย ที่แรงกดดันธรรมดาธรรมดา แต่ถึงขั้นทำให้พวกเขากระอักเลือดออกมา วิญญาณปราดร่างกายของจระเข้เบญจธาตุถึงกับสั่นไหวไม่หยุดหย่อน หลินเทียนและคนอื่นๆก็ไม่ต่างกัน มันเป็นวิญญาณร้ายในตำนานที่แข็งแกร่งเทียบเท่ากับเขตแดนปรินิพพาน แถมยังแข็งแกร่งยิ่งกว่าเขตแดนปรินิพพานธรรมดาธรรมดา ดังนั้นด้วยระดับของพวกเขาแล้ว คงจะหมดทางรอดไปจากที่นี่อย่างแน่ๆ ถึงขั้นต่อให้หลินเทียน เรียกเอาชายวัยกลางคนที่อยู่ในคริสตัลนิรันดร์ซึ่งอยู่ในแหวนมิติของเขาออกมา ก็คงไม่สามารถรับมือกับมันได้ ดวงตาของมันไม่มีประกายใดๆ เสมือนเป็นเพียงตุ๊กตาเท่านั้น แต่ทุกก้าวย่างของมันกลับสร้างแรงกดดันที่เสมือนห้วงจักรวาลกำลังกดทับลงมา พวกเขาได้แต่ก้าวถอยกลับไป พร้อมๆกับใช้พลังเทวะและพลังอสูรปกป้องร่างกายของตนเอาไว้ แต่มันก็ยังเปล่าประโยชน์ ก่อนที่จะถูกกระแทกกลับไปไกลด้วยสภาพร่างกายที่โชกไปด้วยเลือด